สวัสดีครับนะนะพบกับผมพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ออกมายิงปลาอีกแล้วครับ นี่ หมายนี้ถ้าคนเคยมาน่าจะคุ้นครับ แถวเอ่อแม่น้ำบางปะกงแถวบางเตยครับปราจีนบุรี ยังไม่ถึงบ้านสร้างนี่ครับเกือบถึงบ้านสร้างแล้วครับ ก็ผมมาจอดรถนี่ครับอ่า ริมถนนเลย แปะแปะไว้ด้านข้างนี้ครับ วันนี้หมากับลำนี้ครับ วันนี้เอาลองเอาคันเหวี่ยงคันนี้มาครับเพิ่งประกอบเสร็จ ปีกห้าสิบครับ อ่ารางมีเนียม ยาวเมตรสามสิบครับชักเจ็ดสิบ ก็สวยดีครับไม้ เป็น ปืนของใครปัดจักครับหน้าไม้ ยิงปลาของปัดจักบดันสะเทือน เบาดีครับ เป็นไม้ประดู่นะครับแต่ว่ามันเป็นลายแปลกๆครับเนี่ย ลายมันจะเหมือนอ่าเนื้อไม้มันเป็นเหมือน ดินน้ำมันเลยครับดูดิ โอ้สวยครับ ดูดิ ติดกระพี้สวยๆนะครับ โอเค ต่างตึงกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดุนกันดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาตามลุ้นผลงานกันครับว่าวันนี้จะทำผลงานได้บ้างสักตัวไหมเป็นกับข้าวครับโอเคครับติดตามกันเลยครับ นี่ครับหมายของเราวันนี้ พอเข้ามาถึงนะครับมันจะเป็นพุ่มแบบนี้ครับ มีกอผักตบชวาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตอไม้ ก็น่าลุ้นอยู่ครับ ไม่รู้จะเจอตัวไหม แต่ว่าพาจะนั่งตรงนี้ครับเนี่ย นั่งตรงที่อยู่นี่เลยหลังพุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะใช้อาหารเม็ดอ้อยเข้าไปครับ เดี๋ยวจะมีตัวใหญ่ๆเข้ามา นี่ครับ เดินลุยป่ามาเนี่ยครับดู นู่นครับถนน ลุดป่าตรงนี้ไปเป็นถนนครับเดินเลาะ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 ริมน้ำมา ตรงนี้ดูสวยดีครับก็เลยว่าจะลองนั่งดู เผื่อมีตัว โอเค ไงฝากนะนะติดตามเป็นกำลังใจให้พรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับขอยัดนั่งก่อนครับหมาสายมากแล้วครับ เรียบร้อยแรด อืม โอ้ทะลุครับทะลุ ยังพับเปิด โอ้ย นี่โอ้ ได้ตัวแล้วครับ โอ้ ตัวครับโอ้โห ปลาแรดครับ โอ้รอ โอ้โอ้ รอตั้งนานครับ มันว่ายวนไปวนมาเนี่ยครับ กินลากปลาตบชวาอยู่ยวบยวบยวบครับแต่ผมไม่เห็นตัวมันครับ ก็เลยนั่งรอ โอ้ย อยู่นะครับตัวนี้ สายเบลิ่มนะครับ โอ้โอ้ โอ้ เนี่ยยังพับครับ ยังพับน้ำเมฆครับทะลุเนี่ยยังเปิด อ่า นี่ครับ ตัวโอ้โห น่าจะมีสามโลครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ครับ วันนี้มากับลำนี้ครับ ไม้ประดูครับ สงคานเหวียงครับ รางอลูมิเนียมกับปีกห้าสิบ ชักเจ็ดสิบครับ โอ้โห งามๆนะครับโอเคขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงครับ เงียบกิ๊บแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับ ก็ไม่มีตัวขึ้นเลยครับหลังจากได้ตัวใหญ่ไป นี่ครับพุ่ม ให้ดูอีกทีครับอ๋อพุ่มสวยครับด้านนู้นน่าไปนั่งครับแต่มันจะเป็นหลังบ้านคนครับเลยไม่กล้าเข้าไป ตรงนั้นสวยเลยครับถ้านั่งตรงนั้นครับ เมื่อกี้ยิงได้ตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปดูปลากันอีกทีครับ ไป ครับ มาสรุปผลงานกันครับวันนี้ นี่เลย และไซส์สวยๆครับ นี่ครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ ดูตัวครับโอ้โห ปลาแรดแม่น้ำบางปะกงครับ นี่ครับยิงเข้านี่ครับ เห็นรอยไหมครับเนี่ยเนี่ย แผลครับ ออกนี่ครับนี่ โอ้ เงี่ยงพับดับวิญญาณน้ำเมฆอีกแล้วครับทำงานยิงทะลุ แล้วก็เงี่ยงพับเปิดครับหมดซิดครับหมดซิดลุด โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับวันนี้แห้วมาหลายวันครับโอ้ อย่าอย่าเรียกว่าวันเลยครับแห้วมาเป็นเดือนครับ โอ้โห ได้แล้วครับได้ปลากินแล้ว โอ้ ยังไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะครับใหญ่จัดเลยครับวันนี้ โอ้ วันนี้ก็มาครับผลงานนี้ครับ บอกอีกทีครับนี่ มากับลำนี้ครับ เป็นไม้ประดู่ สงคานเหวียงครับ เป็นปืนของปัจจักบาดันสะเทือนครับ ดูครับสี สีไม้ครับไม้ประดู่มัน มันแปลกครับ ยังก็สีน้ำมันแล้วครับดูครับโอ้โห เรียบร้อยครับ การแลดเรียบร้อยแล้ว โอ้ มานมาเลย โอเคก็ฝากนะนะ ที่ชมคลิปแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพันปัดสุโขทัยพัดถิ่น เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีผลงานมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับคราวนี้ เอ่อน่าจะมีเวลาออกหมายได้ เยอะกว่าเดิมนะครับ โอเคนี่ด้านหลังนะครับ แม่น้ำบางปะกง อ่าตรงนี้ก็น่าจะแถวแถว อะไรเนี่ยบางเตยครับ อ่า ลองเลาะมาหาดูครับไม่คิดว่าจะมีตัวไหมก็ลองมามั่วๆครับเจอครับ เกือบแห้ว โอเคครับ ลานานาด้วย ผลงานของวันนี้แล้วกันครับ และสวยๆ สวัสดีครับ